หนุ่มที่เดินตรงนั้นเอ๋ย ฉันเห็นนะ ชะตากรรมของเจ้า ฮะ อะไรเนี่ยเด็กคนนี้ พูดกับเราอย่างนั้นเหรอ ไม่ดิ อันนี้มันตรงกลางหน้าบ้านเราเลยนะ ทำไมอ่ะ เพิ่งก้าวออกมาจากบ้านได้ไม่กี่ก้าวเอง ไง ต้องมาเจอเรื่องนี้ด้วยเนี่ย
類まれなる運命を持つ少年よ、気をつけなさい。
เด็กหนุ่มผู้มีชะตากรรมต้องเลือกเอ๋ย จงระวังตัวด้วยนะ
私には見える。未来が見えるのだ。
ฉันมองเห็น ข้ามองเห็นอนาคต
今日は家から出ぬ方が良いであろう。
วันนี้อย่าออกบ้าน วันนี้อย่าออกบ้านเด็ดขาด แล้วก็หลังๆก็เหมือนจะลนลานอะไรสักนิดนึงนะฮะ ขอบคุณนะครับ คือคือว่า ผมเห็นบทพากย์นะ
この先には不幸が待ち受けているであろう。
จากนี้ไปเจ้าจะต้องเจอโชคร้าย อืม เออเชื่อฟังพ่อดีกว่า ตะกี้เห็นบอกว่าถ้าดูคนแปลกๆทักขึ้นมาก็อย่าตามเขาไปสินะ อืม อืม ไปกันเถอะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนี่คือสถานศึกษานะครับผม เห็นไหมฮะ เป็นเกาะ ถึงแล้วถึงแล้ว ไกลเป็นบ้าเลยฮะ พอหันกลับไป พอหันกลับไปผมก็เจอกับสะพานที่ทอดยาวออกไปสุดลูกหูลูกตา ถ้าหากว่ามีรถไฟฟ้าผ่านมาก็ดีอยู่หรอก แต่พอมาเดินแบบเนี้ย ยิ่งรู้สึกเลยว่ามันโคตรไกล สะพานแห่งนี้เป็นเส้นทางเดียวที่เชื่อมต่อระหว่างเกาะอีกไป แล้วก็ภายนอก จะบอกว่าเป็นเกาะปิดตายก็ได้นะครับ ไม่แน่ว่าหวังว่าคงจะไม่เกิดคดีฆาตกรรมอะไรขึ้นหรอกนะ แต่คงไม่มีหรอก อืม แต่จะว่าไป ดูสมกับเป็นโรงเรียนสุดไฮโซจริงเลยเนี่ย สะพานที่ทอดยาวออกไป ตรงปลายสะพานที่ทอดยาวออกไปมีตึกขนาดใหญ่อยู่ แน่นอนว่าตรงนั้นอาจจะเป็นตึกเรียน และแน่นอนอีกอย่างหนึ่งว่าตึกเรียนที่ผมเห็นนี้มันแตกต่างจากตึกเรียนที่ผมคิดเอาไว้โดยสิ้นเชิงเลยละครับ งานดอกไม้ไฟ งั้นเหรอ ตรงนี้นะครับ ตรงป้ายนี้จะมีเขียนไว้บอกไปว่า มีการเตรียมดอกไม้ไฟ ระวัง อย่าเข้าใกล้ นั่นเอง
おお、まさに神の使い。
โอ้ ผู้รับใช้แห่งพระเจ้าเอ๋ย